กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Prapat Fam channel แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นในภารกิจรายสัปดาห์กันนะครับ โอเค ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่ห่างหายกันเป็นนานมากๆเลยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นรายสัปดาห์ที่503 ก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะเป็นเล่นแบบปกติก่อนนะครับ เพราะว่าเราห่างหายกันเป็นนานมาก นี่อันดับแรกคืออัพ นักขุดทองนะครับ ระดับ แล้วก็ธนู โอเคแค่นี้แหละ let's go มา ทำลายรูปปั้นศัตรูนี่วิ่งงั้นเราซื้อ ธนูธนูธนู เฮ้ยนักขุดทองเรา มา ไม่ใช่ซื้อธนูสิเราซื้อระดับ โจมตี ระดับเราต้องเร่งระดับไปโจมตีเขานะ มา let's go จะวันนี้ใส่เลยครับ มาดิ มา แลกกันเหรอแลกกันก็แลกดี มาดิแทง แทง แทง จะไปไหน ไอ้หมูจะไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนเว้ยเขามีซอมบี้มา เราต้องพลธนูเราต้องซื้อพลธนูเพิ่มนะ มา มาดีมา ใส่หมูหมดนะครับตรงนี้เราต้องหลบซ้ายหลบขวานะ กระโดดใส่มาดิเขาก็มี เราต้องสับด้านหลังนะแทงหลัง มาโอเค เฮ้ยระดับพลระดับ เราต้องเอาเป็นตัวนี้เป็นตัวลอกกันนะ นี่ ทำลายรูปปั้นศัตรูพลธนูก็ยิงเรื่อยๆนะพลธนู ซื้อระดับระดับระดับ มา เดี๋ยวต้องหลบซ้ายหลบขวากันนะครับมาดิมาดิอ้อที่เดียวตาย เราก็เอาระดับไปต่อสิครับ โอ้โอ้โอ้ เล่นอย่างนี้เหรอ เล่นอย่างนี้เหรอเล่นอย่างนี้เหรอเล่นอย่างนี้เหรอ มาเล่นอย่างนี้ก็ใส่ดิครับ มาพลธนูพลธนู เราต้องซื้อพลธนูเพิ่มเลยนะใส่ดิใส่มา โอเคเขามีผีด้วยนะ ไอ้ผีกระจอกเว้ยมาดิมาเขาก็มีพลธนูเดี๋ยวเราไปฆ่าพลธนูของเขาก่อนต้องหลบแบบดิจิตอลนะ กระโดดใส่เฮ้ยวิ่งหนีพอดีตายพอดีมา มาดีมาดีทางหลังเราโอ้ สู้ไม่ไหวไม่เป็นไร ก็มาดีครับ ซอมบี้เหรอซอมบี้มาเถอะนั่นดับนั่นดับนั่นดับ ทำลายรูปปั้นศัตรูเลยทำลายเรื่อยๆมา บัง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 กระสุนโอ้ยทำลายรูปปั้นศัตรูมาสิสับเรื่อยๆสับเรื่อยๆซื้อระดับซื้อระดับเลยซื้อพลธนูถอยทับถอยทับสู้ไม่ไหว รอให้เขาออกมาก่อน เราต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวล่อนะ นี่ระดับของเขาเหรอมาดิ มา เราต้องหลอกล่อให้มันไปใกล้แล้วเราต้องโจมตีแหละถ้าไม่อย่างนั้นนี่ของเราตายเฮ้ยเราโดนสับหลังอ่ะไม่เป็นไร ใส่หมดนะครับจังหวะนี้ ก็มาดิครับ กระโดดใส่มาดิมาสับ แทง กระโดดสับ มา ซื้อแต่หน้าดาบทำลายป้อมอย่างเดียวแหละมาดิมาดิ มา โอ้ยเดี๋ยวข้าไปบังให้ ของเขาออกมาเหรอออกมาเหรอ ทำลายรูปปั้นสิ ทำลายรูปปั้นดิ ทำลาย ทำลาย ทำลายรูปปั้น เป็นไรพลธนูเรายิงเรื่อยๆพลธนู เดี๋ยวข้าใช้ตัวนี้เป็นตัวล่อ มา มาดิ ถอยตั้งหลักถอยตั้งหลัก ถอยตั้งหลักก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีระดับแล้ว ถอยกลับเลย ถอยกลับซื้อระดับก่อน เราต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวล่อนะ มาดิ ข้าจะแทงเจ้ามาดิมา มา มา เร็วๆดิเร็วๆเร็วๆเร็วๆมาโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ฆ่าพลธนูเขาให้ตายก่อนนะ เดี๋ยวรอ ฆ่าธนูเขาตายก่อนเราก็จะออกไปโจมตีนะสวนกลับเลยอย่างนี้ มาดี กองทัพของข้า นี่เราต้องสวนกลับแล้ว ใส่อย่างเดียวครับจังหวะนี้ สวนกลับนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสวนกลับ ทำลายรูปปั้นศัตรูตันตันตันตั้ง ชนะ นี่ก็ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าเราห่างหายกันเป็นนานมากเลยนะครับที่เราแบบ ไม่ได้มาเล่นนานเกินให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูนะครับเพราะว่า ก็ ไม่ค่อยสบายครับแล้วก็มีธุระเยอะแยะเลยนะครับ ก็ขออภัยทุกคนด้วยก็เลยมาเล่นดังแบบ ปกติมาทดสอบปกติก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะออกไป ดู คลังสินค้าของเราก่อนนะ อันนี้คือ 1H เดี๋ยวเราดูอันนี้คือเดี๋ยวกดเข้าไปดูซิไม่ยังรับไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดู skin กันต่อนะ skin เราก็มีเท่านี้ ร้านค้าเราไปดูร้านค้าดิซื้ออะไรเพิ่ม ก็น่าจะไม่มีอะไรซื้อเพิ่มนะครับ ก็ EP นี้ก็น่าจะแบบมาทดสอบก่อนนะ เพราะว่าเราห่างหายกันนานแล้วเนาะแล้วก็ติดธุระติดหลายๆอย่างนั่นแหละก็เลยห่างหายกันนานก็ EP เราต่อไปนี้เราก็จะมาลง EP เรื่อยๆแล้วนะครับ ก็จะลงต่อ EP เรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วเราก็จะมาเล่นรายหมดสัปดาห์เราก็จะไล่เก็บไล่เล่นเก็บหมดรายสัปดาห์นี้ทั้งหมดเลยนะถ้าอันไหนแบบเช่นแบบอันนี้เสียเพชรใช่ไหมเราก็จะใช้เพชรซื้อเอาเลยโอเค ก็ EP นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะครับ โอเค EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเจอ EP ต่อไปนะครับ โอเค ครับผมบ๊ายบายครับทุกคน